มาพี่น้อง มาดูเปลี่ยน ผ้าเบรกมอไซค์ครับเนี่ย เปลี่ยนผ้าเบรกมอไซค์นะครับ แล้วก็ถอด น็อตออกมาครับ แล้วเราก็ถอดน็อตตัวนี้ออกนะครับ ตัวที่ล็อกไว้นะครับ นี่ครับ ถอดตัวที่เราล็อก เบรกไว้นะครับ เปลี่ยนไม่ยากนะครับมีเครื่องมือก็ทำเองได้นะครับ ล็อกตัวนี้เขาเดือยเขาจะยาวหน่อยนะครับ พอดีเสียงหน้าบ้านเขาปูกระเบื้องนะครับ <laughs> เสียงอาจจะดังหน่อยนึงนะครับ ขอโทษขออภัยนะครับ เกี่ยวยาวนะครับตัวนี้ นะครับเป็นสลักตัวนี้นะครับเขาจะล็อกผ้าเบรกไว้นะครับ ดูสิครับ ใช้จริงๆครับคุ้มเลยครับ เหลือแต่เหล็ก ไม่มีผ้าเบรกเลย <laughs> แน่นอน ใช้จนคุ้มนะครับ ตัวนี้เราก็ เอาเหล็กงัดออกนะครับ งัดให้มันดันเข้าไปข้างในด้านในนะครับ งัดให้มันดันเข้าไปนะครับ ต้องดันให้สุดเลยครับ เอาให้สุด เอาให้สุดนะครับ นี่ครับ เราก็หา ตัวบีบ งัดไม่ได้ ต้องหาของงัดอีก งัดผ้าเบรกมันถอยคืนนะครับ ถอยคืนเยอะแล้วนะครับ ถอยคืนไม่ได้นะครับ ถอยคืนให้สุดนะครับ ยังไม่สุดดีครับเนี่ย เป็นสนิมนะครับ ที่มันไม่สุด นะครับผ้าเบรกของเรา ผ้าเบรกผ้าเบรก โอ้งัดยากแท้ โอ้สงสัยจะต้องเอาให้สุดนะครับ ยังไม่พออีกครับ ยังไม่พอเลย ใส่ผ้าเบรกมาที่เรียบร้อยแล้วครับเนี่ย ทีนี้เราก็มาหมุนที่ล็อกนะครับ ล็อก ล็อกเบรกไว้นะครับ ขันให้แน่นนะครับ ตึงมือไว้ก่อน ครับแล้วก็มาดันตัวนี้เข้านะครับ แหย่เข้าไปให้มัน เข้าล็อกเบรกนะครับ กดลงไป นี่ครับ กดลงไป มันจะเหนียว แล้วก็ใส่สลักนะครับ ใส่น็อตสองตัวมีอะไรมากครับ มีแค่น็อตสองตัวแค่นั้นเอง เปลี่ยนไม่ยากครับเปลี่ยนผ้าเบรก เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ แค่นี้เองครับ เปลี่ยนง่ายไหมครับ สุดยอด คลิปหน้าเจอกันใหม่มีอะไรดีๆก็ จะมาทำให้ดูนะครับเอาแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ